นี้นะคะ จะมีการเปิดลงทะเบียนรับลายเซ็นที่หน้าฮอลล์7ค่ะ เวลา 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น และจะแจกลายเซ็นที่บูธนะคะ บูธที่ 29 Tea House เวลา 5 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มค่ะ เอาละค่ะเชื่อว่าทุกคนต่างรอกันมาสักพักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณใหม่ดาวิกา คุณเต๋อฉันทวิชช์และคุณนักเขียนไทยเยสมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ ได้ยังไงกันดีเอ่ย เอาใส่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากสวัสดีค่ะ
ทุกคนมารอพบกันอย่างหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียว
ครับ
ขอเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเวลาเรามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ อันดับแรกเลยอยากรู้เลยค่ะว่าเรื่อง clairebell เนี้ยค่ะ มีเรื่องราวเริ่มต้นมาเป็นยังไง หรือว่า ทำไมถึงมาสนใจในทางด้านนิยาย sapphic ยูริซีรีส์ยูริกันคะ
อันนี้ต้อง จริงๆ เริ่มต้นมาจากคุณใหม่เลยครับให้อ่ะ
ให้ใหม่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เรื่อง clairebell อะค่ะ มันเป็นเหมือนนิยายที่ คือจริง ๆ เขียนมาเพื่อให้ตัวเองเล่นเอางี้ดีกว่า เพื่อมาสนอง need ตัวเอง เพราะว่าเหมือนอยากจะเล่น Girl Love อยู่แล้วค่ะแล้วก็มีพล็อตในใจไว้ว่าเออถ้าจะเล่นเนี่ยใหม่อยากจะเล่นพล็อตแบบไหน
ค่ะ
ก็เลยคุยกับพี่เต๋อก็เรียกว่าเหมือนแบบกึ่งชวนกึ่งบังคับว่าให้มาเขียนบท
ค่ะ
คือก่อนที่จะมาเป็นนิยายอะค่ะ เราเขียนโครงเรื่องของเรื่องที่จะทำซีรีส์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเราก็คุยกันไว้ประมาณว่ามันเหมือนเรายังไม่ฟินอะมันเหมือนการที่เรา จะทำ Girl Love สักเรื่องมันต้องมีนิยายออกมา ดังนั้นใหม่ก็
ค่ะ
ทำการบ้านมาประมาณหนึ่งว่าถ้าจะทำนิยายแล้วใครที่จะมาเป็นคนถ่ายทอด ตัว clairebell ได้ดีที่สุด ก็เลยติดต่อ
ติดต่อน้องยะไปครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่า รู้สึกว่าน้องยะเนี่ยมีทิศทางที่แบบไปด้วยกันกับเราได้ แล้วก็งานเขียนเขาก็แบบ พออ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะ
ว่าเป็นแนวสืบสวนแนวเข้มข้นทางเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเรื่อง clairebell ของเราเนี่ยตัวพล็อตมันไม่ได้เป็นพล็อตแบบเหมือนแบบวัยรุ่นหรือว่าธรรมดา มันพล็อตมันจะมีความแบบเหมือนแบบ เข้มข้นนิดนึง
เข้มข้นเพราะว่าเป็นชีวิตของนักโทษในเรือนจำหญิงด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ดังนั้นก็เลยน้องยะก็เลยเหมาะเลยก็เลยมอบหน้าที่นี้ให้น้องยะไปเลย
เนี่ยเพราะว่าที่จริง ส่วนตัวได้อ่านมาแล้วครึ่งเล่ม ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มีปมแล้วก็ประเด็นต่างๆมากมายรวมไปถึงว่ามีเรื่องความยุติธรรมในเรือนจำด้วยมีเรื่องความรักระหว่างนางเอกทั้งสองคนด้วยคิดว่าซีรีส์จะออกมาในทิศทางเดียวกับ ในนิยายไหมคะหรือว่าจะมีฉากโรแมนติกอะไรเพิ่มขึ้นไปไหมเอ่ย
คือว่าจริงๆแล้วตอนที่ติดต่อน้องยะผมก็ให้อิสระเลยครับ คือเรามีโครงเรื่องแต่ต้นจนจบจริง
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนิยายผมรู้สึกว่าน้องยะเขาเก่งกว่าเราในฐานะการทำนิยายนะครับเขาก็เลยจะมีอิสระในการแบบทำการบ้านแล้วก็กำหนดทิศทางของนิยายไป
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าของเขาก็จะมีลักษณะเฉพาะที่แบบที่เป็นลายเซ็นของเขาแบบที่แบบดีเลยครับ ส่วน
ใช่ ตอนที่พี่ยาเขียนตัว clairebell ออกมาทุกร่างอะค่ะ พวกเราอ่านอะคือมันยากมากที่แบบในเวล ประมาณเนี้ยเราก็คิดว่าเออเราคงต้องแบบว่า input เยอะแน่ๆอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าตัวนิยายมันมาแบบมันดีกว่าที่เราคาดเอาไว้เพราะพี่ยะทำมาดีมากๆโดยที่แบบพี่ยะเขา เรา trust เขามากๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ ผ่านมันได้โดยที่เราไม่ได้แก้แทบจะไม่แก้อะไรเลยแต่แอบว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบว่า very intimate แบบเกี่ยวกับความรักอาจจะแบบมีตรงนี้นิดนึงว่าพี่ยะค่ะหนูขออ่านแล้วแบบรู้สึกแบบรู้สึกถึงความรักมากๆได้ไหมคะ
จิ้นหน่อย
จริงๆตอนอ่านก็รู้สึกได้ว่าเขาเริ่มมี something แบบว่าความรักความรู้สึก
อ่านแล้วเหรอ
อ่านแล้วค่ะอ่านมาได้ครึ่งเล่ม
โอ้ยขอบคุณครับ
ยังไม่ถึงตอนที่แบบเฉลยปมต่างๆก็เลยรอลุ้นดีกว่า
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะฟินค่ะใช่
ใช่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพออ่านแล้วอะค่ะมันจะมีรายละเอียดต่างๆมากมายในนิยายเลยอยากรู้ว่า research ยังไงบ้างคะ
ต้องถามทางนี้เลยครับ
นะเอาเลย
ปกติเป็นคนที่ก็ research ก่อนการเขียนเยอะเลยนะคะก็
ค่ะ
อ่านข่าวสัมภาษณ์ของนักโทษหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่แล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้เข้ากับนิยายของเราที่เราจะเขียน
อืม เราใช้เวลานานไหมคะ ในการ น่าจะนานอยู่นะ
คือโปรเจกต์นี้ไม่ได้นานมากอย่างที่คิดอะค่ะ
ไม่นานมาก
ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าตัว research อะไรเงี้ยอย่างเช่นในโซเชียลมีเดียตอนนี้มันก็มีขึ้นเยอะมากๆที่จะให้เราแบบเข้าไปดูในช่อง YouTube
ใช่ ใช่
จะมีเหมือนกัน
หาข้อมูลยากไหมก่อนอ่านถ้าเกิดว่าสมมติเป็นเรื่องราวการสัมภาษณ์ของนักโทษแต่ว่าเรื่องสภาพภายในเรือนจำอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องมันน่าสนใจอยู่แล้วอะค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักโทษคือ ขอโทษที่พูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
โอเค คือก็ส่วนมากเราจะเปิดข้อมูลเอาไว้ระหว่างการเขียนเลยว่ามีจุดประเด็นไหนที่มันน่าสนใจบ้าง อย่างเช่น นักโทษไทยก็คือที่เราสนใจคือ การอาบน้ำ การกินข้าวที่จะแบบกำหนดเวลาชัดเจนเลยอะไรอย่างเงี้ยข้าวก็มีน้อยให้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ประเด็นน่าสนใจ
อ่า อ่า จริงๆสนใจเรื่องแบบการคูปองใช้คูปองในการซื้อ
ปองด้วยใช
เป็นอะไรที่สนใจมากอ่านแล้วโอ้มีอย่างนี้ด้วย
่ ใช่ค่ะ ใช่ กำหนดเวลาการนอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ทีนี้ อ่าน่าสนใจมากเรารู้สึกอยากอ่านต่อให้จบแต่ว่าอ่านไม่ทันนะคะตอนนี้ก่อน
โอเคค่ะ
ค่ะทีนี้อยากจะทราบถึงเมื่อกี้คุณใหม่บอกว่าเขียนขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเล่นทีเนี้ย ได้วาง ตัวนักแสดงไว้บ้างยังคะ
พอตอนแรกอะทำเพื่อให้ตัวเองเล่นใช่ไหมคะแต่พอดูดูไปแล้วแล้วรวมกับที่เรากำลังจะเปิดค่ายใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับนักแสดงด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเราให้โอกาสเด็กใหม่ดีกว่าค่ะเพราะว่า เออเรารู้สึกว่า ตัวใหม่เองอาจจะในอนาคตอาจจะมีบทที่ให้เล่น Girl Love แล้วก็อาจจะหาคู่ตัวเองในอนาคตได้อะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นการ cast นักแสดงใหม่เพื่อสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะก็ ในค่ายที่เซ็นมานะคะ ก็มีน้องๆหลายคนที่เราก็เล็งไว้ว่าเป็นเด็กในค่ายเราเหมือนกัน แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมีเปิด cast นักแสดงค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากรู้สึกว่า เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดโอกาสเร็วไปหน่อย อยากเปิดโอกาสให้กับพี่แคร์กับน้องเบล ให้แบบบางทีเขาอาจจะอยู่ตรงนี้หรือว่าอาจจะอยู่ทางบ้านที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ส่งใบสมัครเข้ามาได้ค่ะ
ติดตามช่องทางการ casting ได้ทางไหนบ้างคะ
ทาง casting ก็จะเป็นโซเชียลมีเดียของทางค่ายทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วนี้จะเรียกว่าอะไรจะเริ่มเฟ้นหา character ของตัวซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเรามาทำเป็นซีรีส์แล้วอะค่ะมันมีความยากหรือท้าทายไหมคะเพราะว่าเราต้องเหมือนกับลงไปทำเองถึงหน้างานอาจจะไปดูเรื่องบทเรื่องการดูกล้องมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความท้าทายหรือว่าต้องคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ของใหม่เองใหม่ไม่ท้าทายเลยค่ะใหม่พึ่งพี่เต๋อค่ะ
อ่ะ
ครับก็คือจริงๆเรามีภาพในหัวไว้ค่อนข้างชัดนะครับว่าซีรีส์ของเราจะเป็นแบบเหมือนมันจะมี คุกของเราเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษเป็นเฉพาะแบบที่เราแบบตั้งใจให้เป็นแบบนั้นเลยคือว่ามันอาจจะไม่ดูจริงมากครับเหมือนเป็นโลกในแฟนตาซีของเราอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันก็ยังคงมีความแบบ
ค่ะ อ่า
intense มีความแบบเหมือนแบบ ลึกลับมีความแบบว่าเหมือนแบบมืดมนอยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่แบบทุกคนสามารถดูได้
ใช่ทุกคนจะมี mindset ว่าอุ้ยคุกต้องเป็นคุกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราอะอย่างเช่นถ้าดูหน้าปกจะรู้เลยว่าเรามียูนิฟอร์มที่เป็นของเราเอง มีความเป็นสีที่รู้สึกว่าดูแล้วจะมีความแบบ ไม่ค่อนข้างเครียดมากอะไรค่ะคือในตัวเรื่องมัน intense อยู่แล้วค่ะดังนั้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตตัว character สองคนที่มาเจอมีเขาเรียกอะไรอะผ่านอุปสรรคไปด้วยกันเกิดความรักเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดูแล้วเราแบบ ไม่รู้สึกว่ามัน dark จนเกินไป ใช่ เพราะว่าด้วย big idea มันค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วทีนี้สงสัยว่าเพราะว่า part มันมีความอ่อนไหวในเรื่องของคดีในเรื่องของ การตัดสินคดีรวมถึงการตรวจสอบแล้วก็ช่องโหว่ของกฎหมายเนี่ยค่ะ กังวลไหมคะเป็นจุดที่รู้สึกน่าจะอ่อนไหวพอสมควร
คือใหม่เองเคยเล่นละครพี่เต๋อตอบปะ หนู คืออย่างใหม่เองค่ะแล้วใหม่ก็เชื่อว่าพี่เต๋อด้วยคือเวลาเราเขียนบทกันอะไรเงี้ยค่ะ แน่นอนว่ามันจะต้องแบบ ถ้าสมมติเราไปแตะเรื่องกฎหมายหรือแตะอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้ความรู้เนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโลกที่เราสร้างจะเป็นโลกในแบบที่เป็นส่วนตัวเฉพาะที่พวกเราสร้างขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามการแบบเหมือน
อ๋อ
research ข้อมูลหรือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นก็ในทุกขั้นตอนมันก็ต้องมีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ความผิดพลาดที่ออกมาน้อยที่สุดหรือไม่มีเลยครับ
เห็นความลงทุนแบบนี้แล้วรู้สึกได้เลยว่าซีรีส์ที่ออกมารวมถึงในนิยายก็จะออกมาดีอย่างแน่นอนรอชมเลยค่ะ ทีนี้เมื่อกี้สักครู่ คุณใหม่บอกว่าอยากจะทราบถามคุณใหม่ค่ะถ้าให้เลือกได้ถ้าได้เล่นจะเลือกเป็น clairebell อ่า
พี่ยาเลือกให้หน่อย
ให้นักเขียนเลือกให้อ่ะ
ให้พี่ใหม่เป็นแคลร์เลยค่ะ
โอ้โห แคลร์19แผล
ต้องเป็นแคลร์อยู่แล้วโหใช่ค่ะหาน้องเบลนะหาน้องเบล
แคลร์ 9แผลแคลร์อยู่แล้ว มีทำไมถึงอยากเป็นน้องพี่แคลร์คะ
มันเท่อะค่ะมันเท่มากมันแบบทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวเราจะรอคอยการปรากฏตัวของแคร์เสมออะไรเงี้ยแล้วแบบ
ประเทศจริงเนาะ
เรารู้สึกว่าแบบเวลาแคร์เขาทำอะไรเรา predict ไม่ได้ ว่าเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราเป็นเขามันจะเท่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
ซึ่งเขาเท่จริงๆค่ะเหมือนนารีขี่ม้าขาวมาช่วยเบลทุกครั้งที่มีปัญ่หา
ใช ใช่ก็เลยแบบเออถ้าเป็นพี่แคร์ได้นี่ต้องแบบอบอุ่นมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ไว้สักช่วงไหนคะ
ถ้างบมาปุ๊บก็เปิดได้เลย
โอ้โหงบมานี่ต้องแบบงบต้องมาแล้วนะทุกคน
คืองบมาเรื่อยๆเลยค่ะมัน ใครอยากลงทุนได้เลยนะคะเพราะว่ายิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้สร้างคุกให้มันสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เหมือนแบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไร production จะได้ปัง
production
น่าจะได้
อ่
ๆเออ
ปังๆใช่
า
ใช่ค่ะ
เพราะเหมือนเราต้องสร้าง
ใช่พี่ร่วมก็ได้นะคะจริงๆ
ขึ้นมา จริงเหรอคะ
ทำไมครับ
พิธีกรนี่
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
รีดเงินกันบนเวทีเลยใช่ค่ะนี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ทีนี้ คิดว่าจะได้ออกอากาศช่วงไหนด้วยอะมีไหมคะมี plan ในใจไหมหรือว่า ต้องเปิดกล้องก่อนแล้วเราถึงจะค่อยว่ากัน
จริงๆควรต้องรอเปิดกล้องก่อนครับ
เอาเปิดกล้องก่อน
แต่คิดว่าเปิดกล้องยังไงปีหน้าอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงต้นปีหรือว่าค่อนมาเกือบเกือบกลางอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืมค่ะ
โอ้อยากได้อย่างนั้นนะคะอยากได้อย่างนั้นก็แต่ว่า
แต่
ด้วยรวมๆหลักๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะเราดูกระแสก่อนเนาะ ถ้าว่าถ้าขายดี
นี่นะคะ
ครับผม
มากก็คือทันทีค่ะ
ครับ
ค่ะที่29 Lily House นะคะ
ใช่ Lily House ช่วยผลักดันด้วยนะคะซื้อได้ที่ Lily House นะคะแล้วก็กดซื้อกันเยอะๆค่ะเพราะว่า เปิดกล้องพรุ่งนี้
เปิดกล้องพรุ่งนี้ <laughs> ทีนี้ได้วางแผนไหมคะว่าจะฉายทางช่องทางไหนบ้างแพลตฟอร์มหรือว่า
ค่ะ
ละครเป็นแบบช่องทางเป็นทีวีเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ค่ะแล้วก็มีการ approach ไปทางแอปพลิเคชันอยู่แล้วแต่ว่าที่เรารู้สึกก็คือ
อืม
เหมือนพี่ๆชอบดู YouTube กันปะคะ
ดู YouTube
อ่ะพยักหน้าและหนึ่ง
พยักหน้าหนึ่ง
คือเราก็จะพยายามแบบfight for คนที่เป็น consumer จริงๆก็คือจะทำให้ได้อยากให้ทุกคนได้ดูผ่านทาง YouTube แบบ real time ให้ได้แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยหลายๆอย่างที่เราต้องไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมี1
อืม
2 3ที่เราต้องคำนึงถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้อยู่ในการพูดคุยอยู่ค่ะใช่ว่าตอนสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าตอนนี้ อ่า
พูดง่ายๆคือกำลังหาช่องทางที่เหมาะสมที่สุดอยู่อยากให้คนได้ดูกันเยอะๆครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็รอชมเหมือนกันเพราะอ่านนิยายแล้วแบบภาพในหัวออกมาเลยเอ๊ะซีรีส์จะออกมาเป็นยังไงนะ ติดตามเลยค่ะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็สามารถเป็นผู้ร่วมลงทุนได้เนาะด้วยการสนับสนุนนะคะ <laughs> clairebell นะคะขายที่บูธที่
ใช่ใช่
29 Lily House นะคะ
ใช่ มางานนี้นี่ก็เพื่อนี่เลยมาขายนิยายเลยค่ะ
ใช่เป็นการเปิดตัวนิยายอย่างเป็นทาง่การด้วยนะคะ
ใช ใช่เดี๋ยวใหม่จะลงไปล็อกแขนทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
แต่ ใช่
รู้อยู่ตรงนู้นนู่น 29
แต่บูธอยู่ตรงนู้นนะคะ Lily House
ไหนบูธอ๋อ บูธ29
ใช่ P29 ตรงนู้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคุณใหม่คุณเต๋อแล้วก็คุณไพเอสมาก็จะแจกลายเซ็นด้วยนะคะ แต่ ต้องต่อคิวรับคิวก่อนนะคะที่หน้าฮอลล์7ค่ะอยู่ได้กันถึง2 ทุ่มเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่หาเป็นฉบับอีบุ๊กนะคะจะเป็นหลังจากงานหนังสือติดตามข่าวสารได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณคุณหมายคุณเต๋อและคุณไพมากเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณนะคะ
คร
ขอบคุณมา
ขอบคุณ
ับขอบคุณ
กค่ะ
มากๆค่
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเชิญทางคุณหมายคุณเต๋อสัมภาษณ์กับสื่อตรงข้างล่างเวทีได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อน
ะ ได้เลยค่ะ